ลมอนแซ่บๆก้อยกินดูจ้ะ อืม อืม กับผักแพรว เนื้อสวน อืม อ๋ออืม หวานกรอบ อืม สวัสดีค่ะสาวเดือนจ้ามาพบมาพ้อกันยามค่ำยามแลงกับพี่น้องเอ้ยสาวเดือนเลิกงานมาพี่น้องจ๋าเอออหย่างละอุยุอัญญะ ผักมาจากสวนพี่น้องเออ มีวิดีโอไปเก็บผักมาให้ดูด้วยนะจ๊ะมีผักแพรวพร้อมเลยพี่น้องเอ้ย แพรวผักแพรวหอมๆมาจากสวนอุ้ยกำลังงามเลยจ้ะผักแพรว อือผักแพรวดีใจจ้ะปลูกผักไทยขึ้นอืม ดีใจคัก ผักสลัดก็งามมาสาวเดือนได้อีหยังคะแต่ว่า สาวเดือนได้ก้อยปลา ก้อยปลาแซลมอนจ้ะ ก้อยปลาแซลมอนแซ่บๆมาจ้ะแซ่บๆนำข่อย สีสันแต่แซ่บอะ ก้อยคือปลา บ้านเฮานี่แหละจ้ะใส่บักนาวบีบบักนาวคั้นใส่บักนาว ใส่ผักแพรวหอมๆบ้านเฮาค่ะพี่น้องค่ะเออ นี่ค่ะนี่ค่ะ แต่แซ่บบ่ มาเด้อ อันนี้มีแต่หนังท้องเลยพี่น้อง กับบรรยากาศ ดีๆนอกบ้านค่ะพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะดอก วาเลนเดอร์จ้ะคนถามว่าดอกไม้ม่วงๆดอกวาเลนเดอร์พี่น้องกับข้าวเหนียวร้อนๆลูกข้อยก็กินปลาแซลมอน ข้าวเหนียวกล่องบักใหญ่ อุ่นใจดีมาเด้อจ้ะเด้อ เข้าพรรษาจ้ะ <laughs> เข้าพรรษาบ่ต้องหาถามหาอยากสร้างข่อยป้าตาแซ่บจ้ะมาเด้อจ้ะเด้อก้อยปลาแซลมอนแซ่บๆก้อยกินดูจ้ะ อืม อืม กับผักแพรว เนื้อสวน ผักทั้งหมดมาจากสวนหมดเลยอืมไม่ทานนะ กัดคอดนะขนาดอืม อืมกรอบ อืม ครับ ก้อยปลาครับ มา ทุ่มหนึ่ง ทุ่มหนึ่งละ หอมผักแพรวใส่ผักแพรวหอม มืดปะ อืม อืม กล่องซูมบ่ <laughs> โอ้ อืม อ๋อ งาม หวานกรอบ อืม อืม แซ่บ อืม ปวดขา แกง โหลดมือ อันนี้ซื้อเป็นหนังท้องเขาขายเป็นแพ็คเลยจ้ะ เวลาหลาย มองมัก <laughs> มองมันหลายนี่มักหลาย อืม ผักกาดกรอบไข่งาม หวานกรอบ อืม มีความสุข กินผักงามๆกินผักแซ่บๆหวานๆเนาะ อืม กรอบอืม เพีย ผักปลอดสารพิษเนาะ เพียแมงหลาย แต่ผักแพรวหอมจ้ะ ผักแพรว งาม สวย อืม อืมแบบ ขนาดแบบ เขาเราก็ไปหดสวน งามงาม ผัดคอดค่ะ ก่อน อืมน้องหวานดี มันน่ะท้อง อืม สลัด ม่วง รสชาติคือก้อยปลาบ้านเราจ้ะ อืม แต่ว่าหวาน ปลาแซลมอนหวาน มาอืมภูเขางาม ปวดขา แล้วมุมบอกดอกวาเลนเดอร์เนาะ จ้ะ อืมกรอบ กรอบชอบหวาน หวานดีจ้ะอืมหวานจริงๆก้อยปลาแซลมอนเอาแต่หนังมาก้อยเอ้ย หนังถ่วง มันเหมือนกินเนื้อติดมันอ่ะ มันดิ คือเสือร้องไห้นะจ๊ะอืม อืมหลายเติบอยู่แล้วก็ เขาแล้วจะไปคั่นส้มผักพี่น้องอืมเก็บส้มผักอันนี้ก็ พึ่งกะหล่ำไว้ว่าสิคั่น เก็บต้นหอมไปคั่นเพิ่น อืมหอม อืมมันก็มันแซ่บแล้ว กับก้อยปลา อืม คนในตาสวย มา ปวดเข่าแล้วค่ะ บ่ปวดเข่าก็ปวดแขนค่ะอืม เข่าพอแล้ว กินก้อยปลากับผักคะน้าอืม เปียกเบิด มันเลยจ้ะขาวๆ มันป่าเนาะ เอาพี่น้อง วันนี้กินให้อิ่มเนาะ เอาบ่เหลือใส่ตู้ไว้กินมื้ออื่นตัว เลิกงานมาเนาะ อืม เวลาไปเฮ็ดคลิปเด้อ ไปเมื่อย อืมมันงานหลายค่ะค่ะ ลูกค้าเข้าเต็มเลย เอาล่ะพี่น้องจ๋าสาวเดือนอิ่มแล้วจ้ะอันนี้สิไปกินมื้ออื่นเด้พี่น้องอืม ก้อยหลายโพดอีหลีจ้ะข้อยก้อยหลายโพดแล้วก็ ทั้งข้าวเหนียวทั้งผักเนาะก็สิอิ่มอันนี้ไว้ได้กินมื้ออื่นมื้ออื่นอาจจะบ่ได้เฮ็ดคลิปเด้อจ้ะเด้อเออ อื่นงานหลายอืม คนก็สิเช็กออกแหมคนเช็กออกแล้วก็สิเช็กเข้านำ ประมาณนั้นน่ะงานหลายๆจ้ะฟ้าวพร้อม <laughs> เมื่อยตาย ก็เลยพี่น้องมาคลิปนี้ของสาวเดือนสาวเดือนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้เด้อจ้าเด้อสาวเดือนก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจสาวเดือนเนาะจ้ะเนาะพบกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันสุขผู้สุขคนค่ะ สวัสดีค่ะ